น้องเมรัชนกอินทนนท์ครับก็ได้เข้ารอบ แปด คนสุดท้ายในกีฬาโอลิมปิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับแบดมินตันหญิงเดี่ยวนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อวานนี้นะครับทางน้องเมย์นะครับก็ได้ชนะ Tai Tzu Ying ไปได้นะครับสองต่อศูนย์เซตนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นชัยชนะที่สวยสดงดงามสำหรับน้องเมย์จริงๆครับแต่ต้องบอกแบบนี้ครับเพื่อนๆมิตรภาพหลังจบเกมครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าทางน้องเมย์ของเรานะครับแล้วก็ไปมีจังหวะที่เข้าไปกอดกับทาง Tai Tzu Ying เนี่ยครับเพื่อนๆมันเป็นโมเมนต์ที่ต้องบอกว่า touch ใจนะครับทั้งแฟนๆชาวไทย touch ใจทั้งแฟนๆชาวไต้หวันครับวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนไต้หวันมาฝากเพื่อนๆด้วยครับรวมถึงกระแสครับแบดมินตันที่ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ fever มากๆในประเทศไทยนะครับหลังจากที่น้องเมย์เนี่ยก็ได้เข้ารอบ แปด คนสุดท้ายไปนะครับซึ่งวันนี้เกอร์มีกระแสต่างๆนะครับเก็บตกมาให้เพื่อนๆทั้งในไทยและในไต้หวันมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการชนะของน้องเมย์เมื่อวานนี้สร้างความสุขแล้วก็จบด้วยมิตรภาพดีๆของทั้งแฟนชาวไทยและแฟนกีฬาของไต้หวันครับเพื่อนๆและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับ อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับน้องเมย์รัชนกของเรานะครับก็สามารถเอาชนะ Tai Tzu Ying ไปได้นะครับสองต่อศูนย์เซตนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับน้องเมย์เลยทีเดียวนะครับทำให้น้องเมย์เนี่ยได้เข้ารอบ แปด คนสุดท้ายของโอลิมปิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับเพื่อนๆแน่นอนครับเรื่องนี้สร้างความสั่นสะเทือนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแฟนกีฬาชาวไทยและแฟนกีฬาชาวไต้หวันพอสมควรนะครับเพราะว่าหลังจากจบเกมนะครับน้องเมย์ครับก็ได้มีการเข้าไปกอดกับทางฝั่งของน้องต่ายเนี่ยเราเรียกกันนะเนาะตามภาษาแฟนๆแบดมินตันนะครับเรียกว่าน้องต่ายก็แล้วกันเนาะนะครับก็ได้เข้าไปกอดกันนะครับสองคนนี้ครับอายุใกล้เคียงกันครับเพื่อนๆแล้วก็เติบโตมาพร้อมๆกันครับแล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้ครับก็โอลิมปิกครั้งนี้อาจจะเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายของทั้งคู่แล้วนะครับกอดการกอดกันในครั้งนี้เนี่ยมันสร้างแรงกระเพื่อมมันสร้างมิตรภาพดีๆสร้างโมเมนต์ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งที่ขับเคี่ยวกันมาตลอดแทบจะทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับในวงการแบดมินตันของทั้งคู่นะครับแต่สุดท้ายครับน้องเมย์เป็นฝ่ายชนะครับแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มีการกอดกันนะครับเป็นมิตรภาพที่ดีก็แฟนๆที่ได้ดูนะครับแอดเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีน้ำตาคลอนะครับบางคนก็มีอมยิ้มนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้เบื้องลึกเบื้องหลังในสองคนนี้ก็คือเติบโตมาด้วยอายุที่น้อยด้วยกันทั้งคู่นะครับเข้ามาในวงการแบดมินตันนะครับแล้วก็ทั้งสองคนนี้ก็เติบโตมาพร้อมกันนะครับมาถึงตอนนี้ครับก็อยู่ในช่วงที่ทั้งคู่เนี่ยก็อาจที่จะแข่งขันโอลิมปิกเป็นครั้งท้ายๆกันแล้วแหละนะครับก็ต้องยอมรับว่าโมเมนต์เนี้ยมันเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจมากๆเพื่อนๆนะครับเหนือกว่าการแข่งขันครับการแข่งขันนี่ขับเคี่ยวกันนะครับแต่ว่าเหนือกว่าการแข่งขันนั่นก็คือ ความประทับใจแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าฝั่งแฟนๆชาวไทยของเรานะครับแน่นอนว่ายินดีแน่ๆกับทางฝั่งของน้องเมย์นะครับที่ได้เข้ารอบแปดคนสุดท้ายนะครับซึ่งก็ถามว่าเข้าใกล้เหรียญเข้าไปทุกทีไหมก็เข้าใกล้เหรียญเข้าไปทุกทีครับโมเมนต์ก็จะเป็นโมเมนต์ที่ยินดีกับน้องเมย์มากๆนะครับแล้วก็เรายังเหลืออีก หลายคนเลยทีเดียวนะครับในการลุ้นที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับสำหรับวงการแบดมินตันของเรานะครับซึ่งแน่นอนว่าทางฝากฝั่งของไต้หวันนะครับพวกเขาก็ถือว่า มีกระแสที่ดีพอสมควรครับนะครับในแอดเข้าไปดูเนี่ยคอมเมนต์ต่างๆของไต้หวันนะครับพวกเขาก็ให้กำลังใจทางด้านของน้องต่ายนะให้กำลังใจนะครับTai Tzu Ying นะครับให้กำลังใจกันมาอย่างเยอะมากๆเลยเพื่อนๆเท่าที่แอดเข้าไปหานะครับเขาเขาพูดประมาณว่าคุณคือฮีโร่ตัวจริงคุณคือความภาคภูมิใจของพวกเราคุณเก่งที่สุดพวกเรารักแล้วก็เคารพคุณมากๆคือส่วนใหญ่นะครับคอมเมนต์ของแฟนๆไต้หวันเนี่ยเขาก็แสดงความยินดีกับน้องเมย์ของเราแล้วก็แสดงความรักที่มีให้Tai Tzu Ying มากๆเพื่อนๆแสดงความรักที่มีให้มากๆครับซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นมิตรภาพดีๆแล้วก็หลังจากจบเกมนี้นะครับโอ้โหบรรดากำลังใจเนี่ยเข้าไปที่ทางด้านของTai Tzu Ying เยอะมากๆเพื่อนๆโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ดูอบอุ่นใจนะเพื่อนเนาะมันเป็นแมตช์การแข่งขันที่ดุเดือดในเกมกันก็จริงครับแต่พอภาพมันจบออกมาแล้วครับมันกลายเป็นว่าทุกคนรักใคร่Tai Tzu Ying แล้วก็รักใคร่ทางด้านของน้องเมย์รัชนกของเราด้วยนะครับเพราะว่าตัวทางแฟนๆไต้หวันเองนะครับเขาก็ติดตาม Tai Tzu Ying มาตั้งแต่เป็นเด็กๆอยู่แล้ว นะครับส่วนแฟนๆชาวไทยอย่างเราก็ติดตามน้องเมย์มาตั้งแต่น้องเมย์เป็นเด็กๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครับต่างฝ่ายต่างติดตามนักกีฬาของตัวเองซึ่ง หนีไม่พ้นเพื่อนๆหนีไม่พ้นสองคนนี้เจอกันตลอดเจอกัน เรื่อยๆอ่ะเอาง่ายๆคือนะครับจนเขากลายเป็นเพื่อนกันไปแล้วนะครับแฟนๆอย่างเราก็กลายเป็นว่าผูกพันนะแฟนๆแบดมินตันก็กลายเป็นว่าผูกพัน กับทางด้านของ Tai Tzu Ying และแฟนๆเขาก็ผูกพันกับน้องเมย์รัชนกนะครับซึ่งเขาก็มาแสดงความยินดีกับน้องเมย์นะเพื่อนๆนะเขาก็มาแสดงความยินดีกับน้องเมย์นะครับส่วนฝั่งเราก็แอดไปอ่านคอมเมนต์มานะครับก็ให้กำลังใจ Tai Tzu Ying เหมือนกันนะครับว่าคือ การกีฬาเนอะเพื่อนๆเนาะมีแพ้มีชนะแบบนี้นะครับแต่ว่าภาพจบเกมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะซึ้งค่อนข้างที่จะเป็นมิตรภาพที่ดี มากๆเลยครับเพื่อนๆบอกบอกได้เลยว่าเกมเกมนี้โอ้โหเต็มไปด้วยมิตรภาพนะครับเต็มไปด้วยการแข่งขันที่เข้มข้นครบรสจริงๆครับเพื่อนๆอ่ะก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเรื่องราวที่แอดนำมาฝากเพื่อนๆนะครับก็เป็นสิ่งดีๆโมเมนต์ดีๆนะครับที่เราได้เห็นจากการแข่งขันกีฬานะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่ประทับใจชาวไทยแล้วก็ชาวไต้หวันมากๆนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่โอ๊คมองว่า มันสร้างความสวยงามให้กับโอลิมปิกในครั้งนี้จริงๆนะครับเพื่อนๆเนาะการเข้าไปกอดกันของนักกีฬาการแสดงความดีใจการแสดงความเสียใจให้กันและกันนะครับแล้วก็มิตรภาพของนักกีฬาครับเติบโตมาด้วยกันจนตอนนี้ทั้งคู่ก็โตขึ้นจนจนอาจจะเข้าเลขสามด้วยกันทั้งคู่อะไรแบบนี้เพื่อนๆมันกลายเป็นโมเมนต์มิตรภาพที่ดูอบอุ่นเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกดีไปด้วยนะครับในฐานะคอกีฬาเนาะในการที่พวกเราเชียร์นักกีฬาไทยไม่ว่าจะเป็นชนิดกีฬาไหนเห็นภาพบรรยากาศแบบเนี้ยก็รู้สึกแฮปปี้ไปด้วยนะครับเพื่อนๆก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการพูดคุยนะครับในเรื่องของเก็บตกบรรยากาศสักนิดนึงนะครับหลังจากที่น้องเมย์ของเราสามารถผ่านเข้ารอบไปได้ก็อย่างที่แอดบอกไปครับครบเครื่องเพื่อนๆวันนี้แอดอาจจะเข้ามาพูดด้วยความรู้สึกล้วนๆนะเพื่อนนะต้องบอกเป็นความรู้สึกล้วนๆแล้วก็เก็บในเรื่องของกระแสทางฝั่งไต้หวันแล้วก็ฝั่งไทยมาประมวลผลเล่าให้เพื่อนฟังเหมือนเพื่อนคุยกันก็แล้วกันนะครับในคลิปนี้เนาะก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเชียร์นะครับกีฬาไทยซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเพื่อนนะครับเดี๋ยวก็ยังไงเรามาร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ